ครูครับเมื่อเช้าผมขึ้นรถเมล์กับพ่อ
แล้วไงคะ
พ่อให้ผมสละที่นั่งให้พี่ผู้หญิงคนสวยครับ
ก็ดีแล้วนี่ลูกเราเนี่ยเป็นผู้ชายมีความเป็นสุภาพบุรุษสละที่นั่งให้ผู้หญิงนั่ง เยี่ยมมากเลย
แต่ผมนั่งบนตักพ่อนะครับ
น้ำขิงมานี่หน่อยลูก ช่วยทุบกระท้อนให้ครูสักสามลูกนะกระท้อนอยู่บนรถครู
วันนี้ให้คนอื่นทำแทนได้ไหมคะ
ทำไมล่ะให้เธอนั่นแหละทำอ่ะเธอทุบได้หวานอร่อยมากครูชอบ
เออ วันนี้คงทำให้ไม่ได้จริงๆค่ะ พอดีส้นเท้าหนูเป็นแผล
งั้นแสดงว่าทุกๆวันเธอใช้
ค่ะ
นักเรียนคิดว่าอาชีพไหนที่น่าอายที่สุดในโลกคะ
ปะยางค่ะ
ทำไมล่ะคะ
เพราะมันโดนล้อทุกวันค่ะ
อ๋อ